ทำไมเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กถึงสร้างแบรนด์ไม่สำเร็จ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กมักสร้างแบรนด์ไม่สำเร็จ เพราะขาดความชัดเจนในตัวตนและคุณค่าที่ต้องการสื่อ การสื่อสารไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายทำให้แบรนด์ไม่เป็นที่จดจำ ขาดการลงทุนในภาพลักษณ์และประสบการณ์ที่สม่ำเสมอทำให้ลูกค้าไม่รู้สึกผูกพัน สุดท้ายการไม่ปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลงของตลาดทำให้แบรนด์ไม่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน ดังนั้นการสร้างแบรนด์จึงเป็นทางรอด มาเรียนรู้การสร้างแบรนด์อย่างแท้จริงก่อนจะสายเกินไป เพราะการสร้างแบรนด์ผิดจุด ธุรกิจเราอาจจะพังได้ สนใจ Inbox มาได้เลยนะคะ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ E-book เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ Inbox ได้เลยนะคะ